เพื่อไทยตั้งรัฐบาล เคลื่อนทัพปิดดีลเร็ว รอเดินเกมโหด เขี่ยก้าวไกล วันมูหะมัดนอร์มะทา ประธานรัฐสภา ประกาศนัดประชุมร่วมรัฐบาลโหวตนายกรัฐมนตรี วันพฤหัสที่ 27 กรกฎาคม ที่ต้องดูกัน ชื่อที่ถูกเสนอจะได้รับเสียงเห็นชอบเกินกึ่งหนึ่งของจำนวนสมาชิกรัฐสภาที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ คือต้องเกิน 374 เสียง จนได้เข้าไปเป็นนายกรัฐมนตรีหรือไม่ หลังเมื่อ 19 กรกฎาคมที่ผ่านมา คือวันปิดฉากพิธาพรรคก้าวไกล ขึ้นเป็นนายก และพรรคแกนนำจัดตั้งรัฐบาล
สั่งให้ผม ถูกหยุดปฏิบัติหน้าที่นะครับ เพราะฉะนั้นคงจะขออนุญาต พูดกับท่านประธานว่ารับทราบคำสั่งนะครับ แล้วก็ จะปฏิบัติตามอย่างที่เป็นคำสั่งจนกว่าจะมีคำ วินิจฉัยเป็นอื่นนะครับ ขอใช้โอกาสนี้ในการ อำลาท่านประธานจนกว่าเราจะพบกันใหม่ แล้วก็ขอฝากเพื่อนๆสมาชิกนะครับในการใช้รัฐสภาในการดูแลพี่น้องประชาชนนะครับ ผมคิดว่าประเทศไทยเปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิมอีกแล้วครับ ตั้งแต่วันที่ 14 พฤษภาคมนะครับ แล้วถ้าเกิดประชาชนชนะมาได้แล้วครึ่งทาง เหลืออีกครึ่งทาง ถึงแม้ว่าผมจะยังไม่ได้ปฏิบัติหน้าที่ แต่ขอให้เพื่อนสมาชิกทุกคน ช่วยกันดูแลประชาชนต่อไปครับ ขอบคุณมากครับท่านประธาน
เพราะพ่ายแพ้ต่อมติที่ประชุมร่วมรัฐสภาที่เสียงส่วนใหญ่ไม่ให้เสนอชื่อบุคคลเป็นนายก ซ้ำกับที่เคยเสนอมาก่อน แต่ไม่ได้รับเสียงเห็นชอบ จึงเป็นการถอดปลั๊กพิธาและก้าวไกล กลางที่ประชุมรัฐสภา ทำให้นับจากนี้เพื่อไทยทักษิณชินวัตรขึ้นมาเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลแทนพรรคก้าวไกล จับกระแสการเมืองถึงตอนนี้หากสถานการณ์ไม่เปลี่ยน ชื่อที่เพื่อไทยจะดันให้เป็นนายกคนที่ 30 แทนพิธา ก็คือเศรษฐาทวีสิน หนึ่งในแคนดิเดตนายกของเพื่อไทย จากที่มี 3 ชื่อ แม้ก่อนหน้านี้จะมีข่าวร่ำลือทางการเมืองว่า สสเพื่อไทยหลายปีกไม่ให้การยอมรับเศรษฐา และอยากหนุนอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรลูกสาวทักษิณ แต่ก็ติดที่ทักษิณและคุณหญิงพจมานยังไม่อยากให้อุ๊งอิ๊งเข้ามามีตำแหน่งใหญ่เร็วเกินไป เลยไม่เห็นด้วยกับสูตรดันอุ๊งอิ๊งในจังหวะนี้ ขณะเดียวกันที่ผ่านมาท่าทีการเมืองของเศรษฐาก็แสดงออกหลายครั้งว่าต้องการตั้งรัฐบาลกับพรรคก้าวไกลต่อไป ที่ทำให้แกนนำเพื่อไทยบางส่วนอึดอัดใจ เพราะแกนนำเพื่อไทยอ่านสถานการณ์การเมืองออกว่าหากเพื่อไทยตั้งรัฐบาลกับพรรคก้าวไกล แล้วเสนอชื่อเศรษฐาในการโหวตนายกสัปดาห์หน้า ก็มีแนวโน้มว่าเสียงโหวตเห็นชอบอาจลุ้นหนักให้ทะลุเกิน 374 เสียง เพราะเห็นชัดสภาสูงตั้งป้อมไม่ยอมให้ก้าวไกลเป็นรัฐบาลจากปมชูธงการแก้มาตรา 112 ทำให้แกนนำเพื่อไทยรู้ดีว่าถ้ายังกอดคอกับก้าวไกล สุดท้ายการตั้งรัฐบาลจะยืดเยื้อ เวลาจะถูกเผาไปเรื่อยๆ อย่างไรก็ตาม เศรษฐาระยะหลังดูจะเริ่มรู้ทิศทางลม เห็นได้จากที่บอกว่าพร้อมทำตามมติกรรมการบริหารพรรค อ่านสถานการณ์ไปข้างหน้า เพื่อไทยขึ้นมาเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาล และเสนอชื่อเศรษฐาภายใต้เงื่อนไขที่เกิดขึ้นใหม่ จากมติที่ประชุมร่วมรัฐสภาเมื่อ 19 กรกฎาคมที่ว่า หากเสนอชื่อบุคคลให้โหวตเป็นนายกแล้ว ชื่อดังกล่าวไม่ได้รับเลือก จะเสนอชื่ออีกครั้งไม่ได้ นั่นหมายถึงว่าอาจทำให้ชื่อของเศรษฐาไม่สามารถถูกเสนอครั้งที่ 4 ได้ ถ้าเสนอรอบที่ 3 สัปดาห์หน้าแล้ว เสียงโหวตของเศรษฐาไม่ผ่าน และหากเป็นเช่นนั้น ก็อาจถึงคิวอุ๊งอิ๊งแพทองธาร เว้นเสียแต่เพื่อไทยยอมจัดตั้งรัฐบาลกับก้าวไกลต่อไป แต่ใช้วิธีกดดันระหว่างทาง เพื่อวางแผนสกัดทิ้งพรรคก้าวไกลก่อนการโหวตนายก ที่อาจมีแผนการต่างๆจำลองภาพให้เห็น เช่นเมื่อเพื่อไทยขึ้นมาเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาล ก็เรียกประชุมอีก 7 พรรคมาร่วมทำ MOU ใหม่ เพื่อที่เพื่อไทยเป็นเจ้าภาพ และระบุใน MOU จะไม่แก้มาตรา 112 ซึ่งจะทำให้พรรคก้าวไกลไม่สามารถรับได้จนถอนตัวก่อนที่จะมีการโหวตนายก หากออกมาแบบนี้ประตูก็เปิดโล่งทันที เพื่อไทยก็สามารถไปดีลพรรคการเมืองอื่นๆ โดยเฉพาะในกลุ่มพรรครัฐบาลปัจจุบัน ทั้งพลังประชารัฐ ภูมิใจไทย ชาติไทยพัฒนา รวมไทยสร้างชาติ หรือแม้แต่กับประชาธิปัตย์มาร่วมตั้งรัฐบาล และมีบางพรรคในกลุ่ม 8 พรรคยังเป็นรัฐบาลร่วมกันต่อไป เช่นพรรคประชาชาติที่มี 9 เสียง ซึ่งหากมีการทำ MOU ว่าจะไม่มีการแก้ไขมาตรา 112 อีกทั้งไม่มีพรรคก้าวไกลร่วมจัดตั้งรัฐบาลด้วย สิ่งที่เพื่อไทยจะได้ก็คือ ช่วยลดแรงต้านและได้แรงหนุนจากสมาชิกวุฒิสภาจำนวนไม่น้อยตามมา ผนวกกับแกนนำในกลุ่มพรรคดังกล่าว เช่นพลเอกประวิตรหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ ก็มีเครือข่ายสวที่ติดต่อขอเสียงให้ได้อีกหลายสิบเสียงมาช่วยโหวตให้ เพียงเท่านี้ก็สามารถตั้งรัฐบาลได้สำเร็จ โดยที่พรรคก้าวไกลก็ต้องกระเด็นไปเป็นพรรคฝ่ายค้าน จากแผนการของทักษิณและเพื่อไทยที่กำหนดเกมให้ออกมาแบบนี้ แต่เพื่อไทยก็ต้องแลกกับความไม่พอใจของประชาชนจำนวนไม่น้อย ที่ไม่เห็นด้วยกับเพื่อไทยที่สลัดทิ้งก้าวไกล และร่วมตั้งรัฐบาลกับขั้วอำนาจรัฐบาลปัจจุบัน ทว่าเมื่ออำนาจคือสิ่งที่ทักษิณและเพื่อไทยรอคอยมา 9 ปีกว่า และตอนนี้คือโอกาสที่ดีที่สุด แล้วมีหรือเพื่อไทยจะยอมปล่อยสิ่งนี้หลุดมือ หากจำเป็นต้องแลกเพื่อไทยย่อมไม่ลังเล